สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับ กระบองเพชรยิมโนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ แดมซีไอ แดมซีไอนี่ก็คือข้อดีของเขาก็เรียกอย่างก็คือว่า แม่ลูกดกนะคะ ลูกของเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ยิบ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 ไปหมดเลยค่ะ แดมซีไอนี่ก็คือดีไปอย่างนะคะ ลูกของเขานี่ ไม่ต้องเพาะเม็ดเลยนะคะ ก็คือออกมาเพียบ ดูใกล้ๆนะคะ ดอกของเขาก็จะมีสีขาว ก็มีดอกให้เห็นด้วยนะคะ ก็คือความน่ารักอีกอย่างหนึ่งก็คือเลี้ยงง่ายมากๆค่ะ สายพันธุ์นี้ ถ้ามือใหม่หัดเลี้ยงก็ลองนะคะ รับรองลูกก็ดก แยกแทบไม่ทันค่ะ แดมซีไอนี่ก็มีแบบด่างกับไม่ด่างนะคะ อย่างปัจจุบันก็หน้าตาแบบนี้ก็คือไม่ด่างนะคะ แต่บางครั้งลูกออกมาด่าง พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ไม่ด่าง อันนี้แล้วแต่แดดและแสงนะคะ แดมซีไอนี่ก็คือไม่ข้อดีเรื่องดก ลูกของเขาดกมากๆนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ก็คือเราก็เด็ดลูกของเขานะคะ วิธีการชำก็คือใช้หินนะคะ หินภูเขาไฟง่ายๆค่ะ หาง่ายๆ เราก็เอามาชำ ใช้หินภูเขาล้วนเลยนะคะ แต่เป็นเบอร์ขนาดจิ๋ว เบอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ก็เมื่อเราเด็ดหน่อของเขาออกมาแบบนี้นะคะ นี่เด็ดออกมาแบบนี้เราก็อนุบาลไว้ ตรงซอกที่ว่างๆแบบนี้นะคะ พอรุ่นพี่ของเขาเริ่มออก อันนี้แค่อาทิตย์เดียวนะคะ เราก็จะเห็นรากง่ายมากค่ะ นี่ เขาก็จะเกาะหินภูเขาไฟแน่นขนาดอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถจิ้มลงปลูกได้เลยค่ะ รากของเขาเดินดีขนาดไหนมาดูกันค่ะ วัสดุอย่างอื่นไม่ต้องใช้พีทมอสอะไรนะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใช้หินภูเขาไฟเบอร์จิ๊ดจิ๋วนะคะ นี่วางไว้เฉยๆแค่นี้ แดมซีไอของเราก็จะลากมาระเบิดระเบ้อเลยนะคะ เพียบ อันนี้ก็พร้อมลงปลูกได้เลยค่ะ แค่เราเด็ดหน่อนะคะ แล้วก็วางไว้ในหินภูเขาไฟอาทิตย์เดียวเองค่ะ ก็จะสามารถปลูกได้เลย ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์แสนง่ายนะคะ และถามว่าเสน่ห์นอกจากลูกดกน่ารักน่ารักแล้วนะคะ ก็ยังมีดอกให้เราเห็นด้วยสีขาว นะคะ สีอื่นๆเราก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ เราเคยเห็นแต่สีขาวค่ะ ก็ลองถ้ามีลูกดกๆแบบนี้นะคะ เราก็หาถาดที่ไม่มีรูนะคะ อย่างแตงโมใช้ถ้วยไม่มีรูใส่หินภูเขาไฟลงไป ประมาณ สองเซนนะคะ หินภูเขาไฟ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็วางหน่อที่เราเด็ด วางไว้โดยไม่ต้องปิดฝานะคะ เด็ดแล้วก็วางลูกของเขาไว้แบบนี้นะคะ อย่างเม็ดเล็กเม็ดน้อยอย่างเขาก็ดีดออกจากตัวแม่ก็ก็จะสามารถโตได้นะคะ โตได้ในหินภูเขาไฟ เพราะถ้าเราปล่อยแบบนี้นะคะ ต้นของเขาก็จะไม่โตจะทำให้ต้นแม่ เสื่อมโทรมด้วยนะคะ เพราะลูกของเขาเยอะดกเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตาม Tangmo WOW มาโดยตลอดก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ รักและก็เอ็นดูแตงโมนะคะ ติดตามแล้วก็อุดหนุนสินค้า ที่แตงโมปลูกนะคะ ก็ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ